สวัสดีครับ ช่องวงสะพานบ้านสวนนะครับ วันนี้อยากจะพาชม บรรยากาศ ช่วงโพเพลนะครับ หรือในช่วงตะวันตกดินครับ ที่สวน จะสวยงามขนาดไหน ลองติดตามดูครับมืดแล้วครับ มืดแล้ว โอ้ บรรยากาศในยามมืดเป็นไงครับ นี่นะแสงเจาะ ขึ้นมาสวยงาม เห็นไหมครับ สวยงามจริงๆ ถ่ายบนฟ้าเลยครับครึ้มมากครึ้มมาก ครึ้มมาก เห็นไหมฮะอันนี้ดู ที่กระต๊อบครับตอนนี้มีแสงไฟเห็นไหมครับ เฟส5ไร่นี่คือส่วนหนึ่งนะครับเพราะด้านหลัง กระต๊อบนู้นยังไม่ได้ถ่ายนะครับตรงนู้นก็ประมาณร่วม3ไร่ครับ2ไร่กว่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่าในยามเย็นหรือยามมืดๆนี่ก็ดูแล้ว ก็สวยไม่เบาเหมือนกันครับ ครับที่ตรงนี้ นี่ครับเตรียมไว้ปลูกบ้านในปลายปีนี้แน่นอนครับ ครับปลายปีนี้ได้ปลูกบ้านแน่นอน โอเคครับผม นะครับ จะได้ยินเสียงเครื่อง วิทน้ำเครื่อง ปั่นตีนาอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายครับผม อ้าวคลิปนี้ขอแค่นี้ครับ อันนี้เป็นคลิปมือใหม่นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถ้าผิดพลาดก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับแต่ถ้าเกิดชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอฝาก Facebook ของวงสะพานวิไลทรัพย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับสวัสดีครับ